อ๋อดีนะ เราจ่าดีกว่าเรื่อง งาน
ไอ้นี่ไม่มีบุตรค่ะต้องหาหลานมาเลี้ยงบุญธรรมแล้วหลานจะได้เลี้ยง
อ๋อค่าส้มแล้วแต่ทำบุญ อ๋อเหรอทำเองโอเค100 บาทค่ะ
ไหว้ นะครับไหว้ปู่ที่เนี่ย เนื่องในวันอะไร วันนี้ที่เดินทางมาเนี่ยเรามาไหว้สักการะในช่วงปีใหม่นะครับ
ครับไหว้เทศกาลปีใหม่มาขอพรมาทำบุญ ครับ
ให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว
ก็มาทุกปีครับ ช่วงปีใหม่จะมาทุกปีครับ มาทำบุญศพลงศพมาอะไรพวกนี้ครับ
เราขออธิษฐานอะไรพิเศษ
ก็เดิมๆครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกๆปีดำเนินชีวิตราบรื่นครับ ไม่ครับ
แล้วก็มาวันนี้วันปีใหม่ ก็จะเยอะมากแล้วก็ทางมูลนิธิก็จะเป็นเริ่มให้มีการเปิดให้มีการเข้ามาแก้ปีชงนะครับ ปีชงปี 2564 เนี่ยก็ มีตั้งแต่ปีมะแมปีฉลูนะครับปีจอแล้วก็ปีมะโรง4 ปีนะครับปีนักษัตริย์4 ปีเนี่ยพอคนที่เข้ามาทำบุญปีใหม่ทำบุญลงศพทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของตัวอุปกรณ์ปฐมพยาบาลแล้วเนี่ยครับเข้ามาเห็นป้ายเรื่องของปีชงก็จะสะเดาะเคราะห์ทำบุญไปด้วยคือปีชงเนี่ยมูลนิธิทำมาต่อเนื่องประมาณ6 ปีแล้วครับส่วนเปิดให้แก้ตั้งแต่ วันที่1ของต้นปีทำมา3 ปี คนก็จะเข้ามาทำบุญกันเยอะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคนมีการบอกต่อกัน คนก็จะเข้ามาตั้งแต่วันต้นปีเลยครับคือทุกๆปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวรวมถึง คนที่ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาทำบุญเยอะปีนี้รู้สึกว่าจะมีเรื่องของประกาศคำสั่งจังหวัดเนี่ยครับเรื่องของ ผู้ที่มาจากจังหวัดเสี่ยงเนี่ยที่เข้ามาไม่ได้ก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเลขของปีนี้จะคนเข้ามาทำบุญปีชงเยอะหรือว่าน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบรรยากาศก็จะคึกคืนอย่างนี้ทุกปี ในช่วงของวันที่ 1 ที่ 2 อะไรเงี้ย ปีนี้ก็เยอะนะครับไม่ต่างจากปีที่แล้วเนี่ย ครับ ก็ เท่าที่เห็นก็จะมีปะปนกันไปนะครับทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนต่างจังหวัดอย่างเช่น จากทำงานต่างจังหวัดแล้วก็มากลับมาเยี่ยมบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีปะปนกันไปที่เห็นมาตั้งแต่เช้าก็ส่วนใหญ่แล้ว 80% เป็นคนในพื้นที่ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำเข้ามาทำบุญในช่วงระหว่างปีเท่าไหร่เพราะต้นปีก็ถือโอกาสทำบุญ ของวันแรกของปีอะไรอย่างเงี้ย ครับผม ใช่ก็เป็นลักษณะของการ social distancing เว้นระยะห่างแล้วก็ new normal นะครับ ก็บรรยากาศก็ถือว่าโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการควบคุมเรื่องของ การป้องกันโรคติดต่อโควิด -19 ครับผม